สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้แม่ส้มมาทำอะไรเอ่ย วันนี้แม่ส้มจะมาตอบคำถามนะคะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ พอดีมีเพื่อนๆ เอฟ ซี เพื่อนๆพี่ๆถามกันเข้ามาว่า แม่สมศรีทำงานอะไรทำงานเกี่ยวกับอะไร คลิปนี้มีคำตอบนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปฟังว่าแม่สมศรีทำงานอะไร เพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกดคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะว่าแม่สมศรีทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีทำงานที่เนอร์เซอรี่ค่ะ เป็น private nursery นะคะ เป็นเนอร์เซอรี่ของเอกชนค่ะ ทำงานอะไรเอ่ย ไม่ได้เป็นผู้ช่วยเด็ก ไม่ได้เป็นคุณครูสอนเด็กน้อย อ่า เป็นแม่ครัวค่ะ พี่น้องขาแม่สมศรีเป็นแม่ครัวค่ะ และที่เนอร์เซอรี่มีแม่ครัวคนเดียวก็คือแม่สมศรีนี่เองค่ะอ่าหรือว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าอ่า dinner lady นะคะ dinner lady คือทำอาหารกลางวันให้เด็กๆค่ะ แม่สมศรีทำงานตั้งแต่ เก้าโมงนะคะ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงครึ่งค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ตก ก็ไม่ตกไม่เกินประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงโดยประมาณนะคะ พี่น้องขาทำทำทำงานวันหนึ่งวันละ สาม ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าชั่วโมงจะไม่คงที่นะคะ แต่ละอาทิตย์จะไม่คงที่ทำไมถึงพูดว่าอย่างนั้นทำไมถึงพูดว่าชั่วโมงไม่คงที่ เพราะว่าอยู่ที่ว่า ถ้าวันไหนเพื่อน staff เพื่อนที่ทำงานไม่มา ถ้าวันไหนเขาไม่มามีคนขาดคนเกิน ถ้าถ้าวันไหนคนขาดนะคะ บอสที่ทำงานก็จะถามให้แม่ส้มทำโอค่ะทำโอในหน้าที่นี้ทำโอคืออะไรเอ่ย ก็คือมีหน้าที่ดูแลเด็กก็คือเป็นพี่เลี้ยงเด็กนั่นเองค่ะ นั่นคือหน้าที่เสริมของแม่สมศรีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ถามกันเข้ามาแล้วแม่สมศรีตอบให้แล้วนะคะ แม่สมศรีทำงานเป็นแม่ครัวค่ะ เป็นแม่ครัวที่เนอร์เซอรี่ค่ะ เป็นเนอร์เซอรี่อ่าแม่แม่สมศรีเอ่ยชื่อไม่ได้นะคะ เป็นเนอร์เซอรี่ของ private ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่สมศรีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ